กราบแนบแทบล่องตูดทุกคนด้วยนะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า GM จะเอา ลูกซองพวงนะครับ ที่มีราคา 50 บาทนะครับ ต่อกล่องมาขายแบบห้วนๆเลยล่ะครับ ทุกคน ก็โอเคครับผมว่าวันนี้เนี่ยพี่คิดว่า พี่เนี่ยน่าจะมาลองสุ่มดูนะครับ บางคนบอกว่ามันได้ยากมากๆเลยนะครับ แต่ว่าแบบวันนี้พี่ก็ได้ทำการเติมเพชรมาประมาณ 1,400 เพชรนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยพี่สุ่มไปแล้วประมาณ 40 กว่ากล่องแล้ว แต่ว่าพี่ก็ยังไม่ได้นะ ฟังดูแล้วจะหาว่าโม้นะครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู เนี่ยเรามาดูตรงนี้ ลูกซอง จะเห็นได้ว่า พี่นี่แบบ ได้ เช่านะครับผม 98 วัน อันนี้คือ GM แบบโคตรโคตรขี้งกอะครับ คือผมสุ่มไปประมาณ 40 กล่องแล้วอะ มาแต่ว่าวันนี้พี่ก็จะมาแก้มือนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็แบบ <coughs> ไม่ได้ทำคลิปสุ่มไปนาน ขอสุ่มหน่อยละกัน มา ผมเชื่อว่าทุกคนแบบต้องกดไลค์ ถ้าใครไม่กดไลค์เนี่ย พี่จะไม่มีดวงนะ ก็ยังเกลือเหมือนเคยอะครับ ดูสิ โอ้โห นี่กล่องที่50แล้วนะครับ นี่พี่นับจากกล่องเดิมด้วยเนี่ย อะไรเนี่ยมันไม่ได้เลยอะ GM มา รอบนี้อีก10กล่องปะ เอามันกดได้แค่กล่องเดียว โทษทีครับ โทษที แม่ ผมเชื่อว่า ต้องท่องคาถาว่ะ เฮ้ย คาถาเหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย ก็ยังไม่ได้อะปล่อยมันไป รอบนี้เราจะสุ่มแบบ5กล่อง ถ้าไม่ได้งบเราหมดละ โอเค ปิดเกมไปเถอะ ไม่เล่นแม่งแล้ว อันนี้นะครับ เราก็ไม่อยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าเข้ามาครั้งแรกแบบคือมันจะให้รอนานมากอะไม่รู้ว่ารอเพื่ออะไรนะครับ ว้าวทางนี้ก็จะเป็นแรงแดงนะครับ ทุกคนนะ ก็ ถามว่าทำไมพี่ถึงเล่นตัวละครผู้หญิง เพราะว่า ตัวละครผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่าถ้าเรายิงเนี่ยแบบมันแบบมันจะผิวอะเวลาเราสะบัดเราจะรู้สึกได้อะว่าเหมือนมันผิวอะ ก็เอ้ยนี่ไงมาแล้ว นี่ไงหนักไม่พอยิงหัวคมด้วยนะครับ เฮ้ยมันอยู่ตรงกลางเว้ยเจ้าเหรอ เฮ้ย โปรเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะยื่นเรื่องแก้ให้ GM แบบแก้เรื่องเอาโปรออกนะ ทำไมหรอพี่โปรกว่าน้อง หุ้ยดูสิ อ่ะเดี๋ยวไม่มีใครซ้ำให้เหรอ นี่ไงหัวไป2ตัวเนี่ย ไม่ไหนวะอีกตัวหนึ่งนี่ไง คือแบบเกมนี้แบบ ไม่ต้องทำอะไรมากก็มีลูกทีมดีนะครับ สุ่มไปหมดไปประมาณ 4-5,000 กว่าบาทนะครับกว่าจะได้มา สุดท้ายก็ได้ถาวร อุ้ยหลุดไม่ได้ถาวรนะครับแต่ว่าได้เช่ามานะครับผมก็คือตอนนี้พี่ได้เช่ามาประมาณ100 กว่าวันครับผมไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมนักหนาวะก็แบบ ให้ถาวรกูก็จบแล้วอ่ะ GM ให้มาทำไม แหมแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกครับ แต่ว่าหล่อเล่นดีเซิร์ต โอ้ ปัญญาก่อนนะครับเพราะว่าแบบเราจะไม่ประมาทไม่เป็นไรหรอกเลือดเราแบบเยอะขึ้นละ โป้ง โอ้ โอ้ทำไมกูโง่จังวะลืมตั้งไอ้วอโอ้อะไรเนี่ย คือรู้สึกว่าทางนู้นจะมา3 คนนะครับก็นี่แหละครับเอาโปรมาแบก เอาโปรมาแบกก็ต้องเจออย่างนี้เป็นไงเจอพี่สั่ง GM แบบทำให้หลุดไปเลยอะ เป็นไงสุดท้ายพี่ได้ดาวฟรี คือแบบเกมไทยที่อยู่แรงค์ทีลีกอะมันตึงมากโคตรตึงอะเวลาเราเล่นนะแล้วก็ใครที่เล่นตัวละครผู้หญิงนะพี่แนะนำว่าอย่าเอาชุดที่มันแบบอ้วนๆมาใส่นะถ้าเราแบบเอาชุดอ้วนๆมาใส่อะมันทำให้เราแบบดึงหัวยากขึ้น แล้วแบบมันทำให้เราไม่พิวนะ เฮ้ยอยู่ข้างบนด้วยวะ ไอ้บอกไม่มีด้วยวะ เกือบละ เข้าหัวนะเข้าหัวนะเจ็บนะเจ็บนะ แอบหน่อยละกัน โอ้โหเมื่อกี้แบบผมลากหัวแต่ว่าลากหัวมันไม่ติดเลยดูสิ โอ้โหเกมมีจุดบอดแล้วอย่างนี้ต้องแบบให้ GM แก้ไขหน่อยละ ความรู้สึกของผมเวลาผมเล่นไอ้ลูกซอง skin ที่มันเอามาขายอะที่เราสุ่มในวันนี้ก็คือแบบ พี่รู้สึกได้เลยว่าแบบ มันดึงหัวยากอะ คือมันลดระยะลงอะบวก damage ก็จริงแต่ว่ามันลดระยะลงแบบ พี่รู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยดีอะ skin มันเท่ก็จริงแต่ว่าแบบมัน status มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะมันแบบกากอะเข้าใจไหม step มันกาก status มันกากเข้าใจไหม ก็เราแบบก็เลยไม่ค่อยอยากจะเล่นกันเท่าไหร่ ก็ถือว่าแบบที่พี่แบบพยายามสุ่มเอาให้ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพี่อยากได้นะครับก็พี่เอามาประดับบารมีเฉยๆนะครับ เห็นว่าแบบเป็น skin สวยๆพี่ก็แค่อยากเอามาประดับบารมีอันที่จริงเนี่ยไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรในการเล่นเลย มาถึงเวลาที่พี่ต้องเอาจริงแล้วนะครับเดี๋ยวจะยิงหัวเลย รอบที่แล้วเราไม่มีไอ้วอล มันมาทางนี้อย่างแน่นอนเลยอะ <laughs> ดูดิแอบกันใหญ่เลยอ่ะดูสิ เหมือนจะอยู่ทางนู้นนะ ถ้าเราจะเล่นเราต้องอ้อมศัตรูไปนะแต่ว่าตอนนี้คือ เฮ้ยศัตรูมันลงล่างอ่ะ มันดักหรือเปล่าวะโคตรเสียวอ่ะ นี่ไงเนี่ยดักแล้ว เต็มหัวครับเต็มหัว มาดิ อยู่ข้างบนเหรอ เพื่อนโดนลอยหลังอะครับ <coughs> ตรงไหนวะตัวสุดท้าย อยู่ไหนครับอยู่ไหน อุ้ย โอ้โหดูดิคิดลอยเนี่ย อะไรยิน มาได้เวลาที่เราต้องใช้ skin ใหม่แบบเต็มประสิทธิภาพให้สมกับสุ่มมาประมาณ เกือบเป็นหมื่นนะครับก็แต่ว่าตอนนี้แบบ ซื้อเกาะ ice wall อะไรเรียบร้อยละที่จริงเนี่ยพี่ก็แค่ act เฉยๆนะครับก็คือแบบ เราอะต่อให้เขา2เกมเฉยๆเด็กเกมจะดูไม่ตึงไงคือฝั่งนู้นแบบมันมี3คนใช่ไหมแบบ ถ้าแพ้0-4เขาจะแบบโอ้ยเฮีย ฟังกูแบบไม่มีอีกคนนึงอะตอนนู้น3-4เนี่ยประมาณนี้อย่างไรก็ให้มัน act หน่อยละกัน act ประมาณว่าแบบ <laughs> act ประมาณว่าแบบแค่แบบ3-4ยังเก็บได้2 kill เอ้ยยังเก็บได้2แต้มประมาณนี้แต่ว่าเกมนี้แบบพี่จะปิดเกมรัวๆเลยนะ อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว คือเราต้องอ้อมนะครับเราจะไปโดยตรงไม่ได้ถ้าเราไปโดยตรงเราจะหัวแตก นี่ไงอยู่ในบ้านเนี่ย เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยใจเย็นดิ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 หล่อยไม่พอหล่อย2เกมแล้วนะ มันหล่อยพี่2เกมแล้วอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย รัดแบบเนียนๆเลยเพื่อนเอ้ย ตัวนึงจะอยู่ด้านขวาวะ เฮ้ยไม่ได้แอคเลยอ่ะ พื้นที่มันแคบเกินไปเรายิงหัวไม่ได้อ่ะ <laughs> อยู่ข้างบนแน่เลยอ่ะ มาสิมาสิ <coughs> ทำไมง่ายเกิน ไม่แตกวะ ไม่แตก ไม่โดนด้วยซ้ำ เดี๋ยวพี่จะลงไปช้าเลยนะครับผม พอดีใจกล้าพอครับ เฮ้ย นี่จบเกมแล้วเหรอครับ ทำไมมันจบง่ายจังอะ เฮ้ย ทำไมมันจบเกมไวเกินอะ เฮ้ย GM เฮ้ย ก็แบบถ้าชนะเกมนี้ก็ประมาณว่าก็ต้องขอขอบคุณ GM นะครับ ที่ทำตามคำสั่งพี่นะ ก็คือ GM เนี่ยได้ทำการ เอาโปรออกนะครับ ที่จริงเนี่ยทางนู้นแบบคนที่ออกไปอ่ะที่เขาแบบเล่นไม่ได้คือเขาเล่นโปรแล้วที่เกมเขาหลุดแล้วที่เขาไม่สามารถเข้าเกมได้ เขาก็เลยแบบหลุดออกจากเกมไปเลยครับ นี่ก็ของ และนี่ก็ต้องขอขอบคุณ GM นะครับ ดูเอ็กหน่อยละกันใคร MVP โอเคครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ใครที่มารับชมในพี่นะครับ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์พี่ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
みんなどっか行っちゃったよ。背のなんちゃったつまんないね。